สวัสดีครับผมนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่ง EP ที่ 481 นะครับผม หน้าหมายอ่างเก็บน้ำ หนองปลาไหลนะครับผมแม่น้ำคูซอย 2ครับเข้าสู่วันที่ 13 นะครับผมวันที่ 13 นะครับผมยังไม่ไปไหนครับวันนี้มากับทีมงานหลิวงบน้อยครับผมน้าแชมป์ครับผมโอ้น้าตั้มครับผมและทีมงานตกปลาหน้าดินและหลิวหลายๆท่านนะครับผมรวมกับป่าด้วยครับเพิ่งจะลงนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับวิถีเซียนนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตรงเสาหลักของนาท็อปเมื่อวานนะครับผมระยะ 39 และ 36 ครับผม วันนี้จะตก balance ครับผมกับลอยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับถมเหยื่อเยอะๆครับผมแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมว่าถึงตอนนี้ก็ 5:30 นะจะ 6 โมงแล้วครับผมเดี๋ยวน่าจะบันเทิงนะครับผมไม่ตะเพียนก็ปลานิลครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าเป็นไงครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่ง EP ที่ 481 นะครับผม นะอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแม่คูซอย 2คอยติดตามรับชมครับ โอ้วันนี้ครับมากับทีมงานหลิวงบน้อยกับทีมงานชิงหลิวครับนาท็อปประชังชิงครับผม วันนี้มาน่าจะผิดวันครับผมวันนี้ ฝนลงมาตามมากับนาท็อปเลยครับโอ้โห
ผมไม่ได้เอามาด้วยนะ
ก็ พอสมควรเลยครับอะไรก็ไม่เข้าเลยครับตะเพียนแม้ตะเพียนก็ไม่เข้าครับโอ้โหนะท็อปเลยครับใครสนใจสั่งได้ครับผมนะท็อปนะครับติดต่อได้ครับเดี๋ยวมีลิงก์มีเบอร์โทรนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ข้างใต้คลิปนะครับผมนะท็อปกระชังชิ่งครับใครสนใจสั่งได้ครับตามระยะตามราคาเลยครับผมนะแชมป์ นะตั้มนะครับผมทีมงานเหลียวครับเต็มเลยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมวันนี้แต่ละคนเอาฝนมาด้วยกันนะโอ้โหรวมกันเต็มฟ้าเลยครับวันนี้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับผมว่าจะมีช่วงที่ปลาข้าวหรือเปล่าครับไปลุ้นกันครับผมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับน้าชาติฟิชชิ่งครับผม EP ที่ 481 นะครับผม หน้าอบตไม่รู้ซอย 2 วันที่ 13 เช่นเคยครับผมไปลุ้นกันเลยครับ ครับโอ้โหนะครับโอ้โหมาจนได้ครับผมดูซ้ายครับโอ้โห สวยๆครับผมน่าจะ 4-5 ตัวแล้วครับผม
รอนานรอนาน
เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปครับผมกว่าจะมาได้ครับ
โอเค เราอยากอะไรอะตำถาดเป็นตะเพียนตำถาด
ฮะ
ตะเพียนตำถาดไง เกี่ยวกับถาด
ยังไงอ่ะ
อ้าวก็
ครับผมวันนี้ก็ใกล้สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับในวีที่ 481 นะครับผม หน้าหมายอบต น้ำหนองปลาไหลครับผมวันนี้มากับทีมงานหรืองบน้อยกับน้าท็อปนะครับผมน้าท็อปน่าจะได้ไป 4-5 หางนะครับผม ทางนู้นก็เงียบๆครับผม มากจะได้ไปคนละตัวครับผม ที่เหลือก็เป็นปลาตะเพียนครับผมเดี๋ยวก็ต้องเลิกถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวน่าจะทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมตกตะเพียนอีกแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้ครับใน EP ที่ 481 นะครับผมหน้าเก็บน้ำหนองปลาไหลแม่คูซอย 2ครับผมวันนี้มากับทีมงานหลิวงบน้อยนะครับผมน้าแชมป์กลับไปแล้วครับผมน้าตั้มอยู่ตรงนั้นนะวันนี้ไม่มีตัวเลยครับผมพรุ่งนี้แก้มือใหม่ครับผมดักกุ้งไปแล้วก็ทีมงานตุ้งติ้งกับหน้าดินก็อยู่ทางนู้นนะครับก็เริ่มกลับกันไปค่อนข้างเยอะแล้วครับผมวันนี้ปลาไม่กินหนึ่งครับฝนตกเกือบทั้งวันครับถึงตกไปเยอะก็ทั้งลมทั้งแดดสลับกันมั่วไปหมดครับผมวันนี้ดักกุ้งไว้เผื่อวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเราต้องรีบกลับทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมมาดูปลารวมกันครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ปลามาตัวนะครับโอ้ไม่มีเกล็ดครับปลาพิการครับวันนี้ครับ แล้วก็ปลาตะเพียนเล็กครับผมแล้วปลานิลแว้นไปตัวหนึ่งครับผม พอได้ย่างกินครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันใหม่ครับผมในปีที่ 482 ครับผม น้าชาติฟิชชิ่ง แล้วพบกันใหม่ในปีหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ